อ่ะครับในคลิปนี้เราจะมาใส่ตัว Face Plate ให้ดูนะฮะก็ หลักๆตัวนี้มันเป็น Face Plate รุ่นใหม่นะฮะที่เราออกแบบ ร่วมกับลูกค้านะฮะหลักๆก็คือ ตัว Face Plate ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องตัวคอสายหักนะฮะเวลาดึงขึ้นลงจากตัว Thermal Barrier นะฮะโอเคทีนี้วิธีใส่ก็คือง่ายๆนะหลักๆก็คือเราจะเอาสาย Thermocouple เนี่ยเข้าไปไว้ในช่องให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก็อันนี้จะเป็นชุดสายนะที่ที่เราเอามาก็จะเป็นสายตัวใหม่นะครับก็ใส่ไปให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตัวหูจับเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะฮะ ให้เราวางตัว Face Plate เนี่ยคว่ำหน้าลงนะฮะให้ตัวเลขหนึ่งถึงสิบเนี่ยตรงกับตัว Data Logger นะฮะที่เราจะใส่นะฮะ เรานำตัว สายเนี่ยที่ สายขาใหญ่เนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะให้ตรงกับรูที่เราจะใส่เนี่ยไล่เลยฮะอย่างอันที่หนึ่งเนี่ย จะมีตัวร่องตัวนี้นะฮะเราก็จะเอาสาย เข้าไปนะแล้วก็เอาไว้ข้างบนนะอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยให้เราสังเกตรูน็อตที่ตัว face plate นิดนึงว่ารูน็อตเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะฮะพอเข้าไปปุ๊บเราจะมีการขันน็อตเข้าไปที่รูอีกทีนึงนะครับโอเคทีนี้ให้เราเอาน็อตตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวร้อยผ่านรูตรงเนี้ยใส่เข้ามาทีละอันเลยสมมติผมเอาอันที่หนึ่งใส่แล้วนะครับผมก็จะเอา ร้อยน็อตเข้าไป นะก็จะเห็นว่ามันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับอันที่สองนะครับเราก็จะ ใส่เข้ามาจากข้างล่างจะมีร่องอยู่ข้างล่าง จะใส่เข้ามาจริงๆถ้าให้ง่ายเนี่ยเราหงายเลยก็ได้ เราหงายอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วเราก็ไล่เลยนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็พอเราใส่ครบแล้วนะก็ให้เราขันน็อตตรงนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ประแจขันอีกที โอเค ก็ตรงนี้จะต้องตรงกันนะครับขา ใหญ่ ขาเล็กนะต้องตรงกันก็จะเสียบเข้ากับเครื่องได้ พอดีนะครับ โอเค ทีนี้ ตัวนี้ปกติไอตัวลูกยางเนี่ยเราจะต้องดันให้มันเข้ามาเสมอกับตัวหน้าแป้นนะครับ จัดให้เสมอเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาทั้งชุดเนี่ยดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัวที่เป็น ตัวกรีซนะฮะเราจะมีกรีซที่ที่เราจะต้องทาไว้นะครับเพื่อให้มันเข้าไปในตัว faceplate ได้ง่ายขึ้น เราจะ ใส่เข้าไปได้ง่ายเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ตัวนี้นะครับรูมันก็จะตรงพอดีนะครับ ผมจะดันเข้าไปเลยนะดันที่ face plate เห็นว่าตัวนี้มันจะถูก ค่อยๆเข้าไป เราดูข้างหน้าเนี่ยลูกยางจะโผล่ โอเค แล้วก็ดันเข้าไปนะ ให้มัน แน่นที่สุด ที่เราดันได้นะครับ โดยทั่วไปมันจะถ้ามีตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้เราก็จะเอาตัวสกรูนะที่เรา เตรียมไว้เนี่ยเราขันเข้าไปใน โอเคออกมาเราก็จะได้ตัว face plate กับตัว ที่ใส่แล้วเป็นลักษณะนี้นะฮะตรงนี้เราก็จะใช้ตัวประแจขันนิดนึงนะครับ ทีนี้ในการใส่ตัวนี้เข้าไปในตัว Data Logger ในตัว Thermal Barrier เนี่ยเราก็จะเอาตัวนี้เสียบเข้ากับตัว Data Logger เลยนะครับก็จะง่ายแล้วก็ตัว กล่องนะเราก็จะ สามารถใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ปิดล็อก